สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับที่ สิบห้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ ตู้ลำโพงนะครับ เป็นตู้ลำโพง สิบห้า นิ้วนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ภายในร้านนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเทอร์โบนะครับ เป็นเทอร์โบ สวยๆนะครับ ตัวนี้เทอร์โบหน้าปิดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้ไม้อัดแท้ตาภูเขานะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังชื่นชอบน้ำเสียงของเบสสิบห้านิ้วนะครับ เอาไว้ ครับงานคาราโอเกะนะครับ งานสังสรรค์เล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ภายในร้านนะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาตู้เบสสิบห้านิ้วนะครับ เป็นเทอร์โบนะครับ ตัวนี้นะครับ มีอยู่ ยี่สิบ กว่าใบนะครับ ตัวนี้ เพิ่งเข้ามานะครับ สวยๆนะครับตะแกรงฉีกนะครับ สำหรับเทอร์โบนะครับ ไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับ ดูด้านในเลยนะครับตัวนี้ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่ยังมาหาเทอร์โบ สิบห้า นิ้วนะครับ ราคาใบละ สองพัน สองร้อย บาทนะครับสำหรับ เทอร์โบนะครับ ต่อใบนะครับผมยังไม่รวมส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เบสนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น ตู้ บี พัน นะครับ ท่านที่ยังมองหาก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ บี พัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้มือสองนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นดินไหวนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาแผ่นดินไหวนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้มีอยู่ประมาณหกใบนะครับ สำหรับตู้แผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับตู้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ มีอยู่หกใบนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ปาก สิบสอง นิ้วนะครับสำหรับหนึ่งคูณหนึ่งท่านที่ยังมองหาก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ เป็นตู้แขวนนะครับตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นของช่างน็อตนะครับ ตัวนี้ ตู้มือหนึ่งนะครับ ของช่างน็อตนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาบ้านๆนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้ ฝั่งนี้จะเป็น บี วี นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของร้านนะครับตัวนี้ตู้แบรนด์ร้านนะครับเป็น พี เอ็น Audio นะครับตัวนี้ ตู้มือหนึ่งนะครับ ตะแกรงฉีกสวยๆนะครับตัวนี้ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว ดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ท่านไหนสนใจก็ เอาไปไว้ใช้งานกันนะครับตัวนี้ มีอยู่หกดอกนะครับสำหรับยี่สิบเอ็ดนิ้วโครงเหลือกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับใบละ สามพัน นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นไอบ้านะครับหกร้อยหกนะครับตัวนี้ ใบละ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น network นะครับตัวนี้ network เป็นของ Amateur นะครับ สามคูณสองนะครับตัวนี้ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มันจะเป็นปากนะครับปาก ปากมีหลายไซส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ ดี โฟร์ ดี ไฟว์ นะครับตัวนี้แล้วก็ อี คิว นะครับ สนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น power นะครับตัวนี้หน้าลายของ เอ เจ นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นคลาวนะครับตัวนี้คลาวคอมเทคนะครับตัวนี้ ตัวละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ